สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอสำหรับสาธิตการสร้างกิจกรรมการเรียนการสอนบนแอปพลิเคชัน VIVED Anatomy นะครับ เราจะเริ่มโดยการที่จะเลือกส่วนที่เราต้องต้องการสร้างก่อนนี้ผมยกตัวอย่าง อันนี้เราก็จะเลือกส่วนนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเลือกสักหนึ่งส่วนเพื่อมาสร้างเป็นตัวอย่างกิจกรรมสื่อการเรียนการสอนให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้เราผมจะเลือกในส่วนของศีรษะนะครับ แต่ในความเป็นจริงผู้สร้างกิจกรรมสื่อการเรียนการสอนเนี่ยจะเลือกส่วนใดก็ได้นะครับ ในระบบ เลือก next เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเลือกระบบ ส่วนต่างๆที่จะใช้สร้างเป็นตัวอย่างตรงนี้อาจจะหลายๆส่วน แต่ว่าในการสร้างกิจกรรมจริงๆเนี่ยก็อาจจะเลือกแค่ส่วน กระดูกอย่างเดียวหรือว่ากล้ามเนื้ออย่างเดียวก็ได้ อันนี้แล้วแต่ผู้สร้างกิจกรรมนะครับ เสร็จแล้ว เลือกอันนี้ผมก็ ระบบตัวแอปพลิเคชันก็จะมีการค่อยๆสร้างของตัวภาพสามมิติเสมือนจริงขึ้นมานะครับ ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะแสดงการทำงานโอเคพอสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเห็นตัวภาพสามมิติเสมือนจริงลอยขึ้นมา ทบทวนปุ่มการใช้สักนิดหนึ่งนะครับ ปุ่มแรกก็คือจะเป็นปุ่มตรงกลาง สีขาว อันนี้ก็จะไว้สำหรับแยกชิ้นส่วนของแต่ละชิ้นหยิบจับนะครับ ปุ่มของด้านขวานี่จะเป็นการขยาย ย่อนะครับ และปุ่มสุดท้ายปุ่มซ้ายบนสีน้ำเงินนี้ก็จะเป็นการใช้พลิกหมุนดูในมุมมองต่างๆนะครับ ในการสร้างสื่อการเรียนการสอนเนี่ยผมเข้าใจว่าทางผู้สร้างทุกคนก็น่าจะมีเรื่องแผนการสร้างอยู่ในใจว่าอยากจะมีสักกี่ฉากกี่สไลด์เดี๋ยวในกิจกรรมการสาธิตตัวอย่างตรงนี้จะเป็นสักสิบสไลด์นะครับ แล้วก็จะมีการแนะนำเทคนิค ที่ใช้ประกอบการสร้างต่างๆนะครับสำหรับสื่อการเรียนการสอนตรงนี้นะครับ ในลำดับแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ จัดวางตำแหน่งต่างๆ ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของหน้าแต่ละสไลด์นะครับ ถ้าสังเกตก็คือทางด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ จะเห็นว่าขึ้นเป็นสไลด์ที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมจัดมุมมองก็คือจะเป็นในลักษณะมุมทางล่างให้อาจารย์ใหญ่หันหน้าออกมานะครับ ยกตัวอย่างผมใช้ปุ่มซ้ายบนในการคลิก ผมจะทำมุมมองที่สองนะครับ นี้จะสร้างเป็นสไลด์ลำดับที่สองเพื่อให้ผู้เรียนรู้เนี่ยเห็นมุมมองลักษณะนี้นะครับ ผมก็จะเลื่อนมาทางด้านขวามือตรงนี้ผมก็จะคลิก add slide นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะ พลิกอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ให้เห็นเป็นตัวอย่างสมมติว่าหันด้านหลังตำแหน่ง ผมก็จะ แล้วผมก็จะ add สไลด์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราย้อนไปดูครับ สมมติว่าผมเลื่อนไปที่ทางด้านซ้ายบนไปที่สไลด์ที่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นฉากแรกที่เราวางไว้ แล้วก็ลำดับสไลด์ที่สองนะครับ แล้วก็ลำดับสไลด์ ที่สามนะครับ นี่แหละครับก็จะเป็นฟังก์ชันแรกในการสร้างกิจกรรมการเรียนการสอนก็คือการเพิ่ม สไลด์